สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ประจำเช้าวันจันทร์ที่สิบ เดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดมียี่สิบรายการแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ แล้วก็วันนี้มีรายการพิเศษสองรายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจหรือชอบรายการไหนสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะ พี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเช้าวันจันทร์เป็นหลวงปู่โต๊ะค่ะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีจ้ะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะคะ ต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่สมเด็จเก่าค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าหลวงพ่อโก๊ะวัดเก้าห้องค่ะ รุ่นพิเศษนะคะพี่ขาปีสองห้าสามแปดค่ะ ต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จ้ะ ปีสองห้าหนึ่งสองนะคะพี่ขา ต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นพระรอดลำพูนนะคะ พระรอดลำพูนรายการที่เจ็ดจ้ะ ต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ ภาพถ่ายหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจ้ะ มาในล็อกเก็ตพลาสติกนะคะพี่ขา ต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปดค่ะพี่ขา ต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบเป็นรูปหล่อเซียนแปะลงสีนะคะ มาในล็อกเก็ตพลาสติกค่ะ มาในเลี่ยมพลาสติกค่ะพี่ขา เซียนแปะลงสีวัดศาลเจ้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ด หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ ปีศูนย์แปดค่ะพี่ๆขารายการที่สิบเอ็ดจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสอง รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรายการที่สิบสองจ้ะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสาม หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่ เป็นพระซุ้มกอค่ะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้า เป็นเหรียญพรหมวิหารสี่หลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังพระครูธรรมพลาธรนะคะ ปีสองห้าห้าสามค่ะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหก เป็นสมเด็จเก่าจ้ะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ๆ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ด เป็นเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปดหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะ เสมาหลวงพ่อจงนะคะ วัดหน้าต่างนอกจ้ะ รายการที่สิบแปดค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าเป็นพระนอนปางไสยญาตินะคะ ด้านหลังมีตราประทับของวัดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะ พิมพ์จัมโบ้ค่ะพี่ขา จ้ะครบแล้วทั้งยี่สิบรายการนะคะพี่ๆต่อไปเป็นรายการพิเศษนะคะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งค่ะ หลวงปู่ทวดนะคะ เสมาหลวงปู่ทวดค่ะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ ห้าร้อยบาทค่ะพี่ รายการที่หนึ่งนะคะต่อไปรายการพิเศษรายการที่สองค่ะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งค่ะพี่ค่ะหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลีนะคะ จ้ะห้าร้อยบาทเช่นกันค่ะรายการพิเศษรายการที่สองนะคะ จ้ะครบแล้วทั้งยี่สิบรายการแล้วก็รายการพิเศษสองรายการนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ศูนย์แปดสี่ค่ะเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสามนะคะย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆศูนย์แปดสี่ค่ะเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสามสำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ